5 4 3 2 action ใช่ ช่างภาพพบเจอปัญหากันทุกคนแหละ แต่วันนี้ผมมี 5 ข้อมาแนะนำปัญหาที่คุณเจอกันบ่อยๆช่วงเช้ามืดเวลาคุณออกกองตี 4ตี 5อย่างงานแต่งเนี่ยพิธีเช้าเนี่ยตัวดีเลย ถ้าคุณยังรู้สึกว่าตัวเองถ่ายไม่สุดในช่วงงานเช้า ผมมีวิธีแนะนำดื่มยาคูซะ รอมันสักพักแล้วคุณกลับไปถ่ายใหม่ ถ้ายังไม่สุดอีกไปซื้อยาถ่ายเลยดีกว่า อันนี้แนะนำแต่ ถ่ายพิธีเช้าเสร็จก่อนนะ แล้วค่อยไป เดี๋ยวเขาจะด่าเอา หาโอกาสดีๆ หาช่องว่างดีๆ ตอนเขายกโต๊ะสับโต๊ะ เปลี่ยนพิธีอ่ะ ช่วงนั้นโอกาสดีเลย ไปซะ หากคุณต้องทำงานกับชาวต่างชาติ การสื่อสารมันเป็นเรื่องสำคัญ และมันเป็นปัญหาที่พบเจออยู่บ่อยๆ วันนี้ผมมี 4 คำมาแนะนำที่ให้เราทำงานกับฝรั่งง่ายขึ้น 1. Yes 2. No 3. OK 4. Good แต่ถ้ายังไม่ดีพอ very good นี่ ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนเลนนะอยู่ดีๆเปลี่ยนเลยไม่ได้ คุณต้องตบไฟเลี้ยวก่อน ไม่นั้นจะมีปัญหากันอีก ปาดหน้าเอ่ยมีเรื่องการดราม่า ตัดต่องานเสร็จแล้วส่งลูกค้าไปลูกค้าชม สวย ดี ตัวเราก็หลงดีใจ คิดเอาไว้อะงานจบแน่ๆ หลังจากเสียงไลน์เนี่ย พี่ขอแก้หน่อยนรกชัดๆโอเค เราก็แก้ให้ draft 2กันละ draft 3กันละ draft 4กันละ draft 5กันละจนสุดท้ายอ่ะต้องใช้ท่าไม้ตายส่ง draft 1ไป จบ ขอบ่นหน่อย ยุคนี้ใครๆก็เป็นกันทั้งนั้นแหละฟรีแลนซ์อ่ะเอาใหม่5 4 3 2 5ขอบ่นหน่อย ยุคนี้ 5ขอบ่นหน่อย ยุคนี้ใครก็เป็นฟรีแลนซ์ทำงานก็อยากได้ตังค์กันทั้งนั้น ก็อยากให้เข้าใจอ่ะนะ วางบิลไปแล้วอ่ะ จ่ายด้วยฟรีแลนซ์นะ ไม่ใช่ ฟรีอีกแล้ว ไอ้เจอไฟอย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจ บางทีมันอาจไม่ใช่ไฟตำรวจก็ได้ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะมันคือไฟ Nanlite ใช่ มันคือไฟ Nanlite รุ่น Power Tube สักอย่างอ่ะแปล Google ก่อน
อาโวทูบ
Power Tube เป็นของขวัญสุดพิเศษจากเทพเก็ตเจ็ตผมขอบคุณครับที่ส่งมาให้ผมเป็นของขวัญสุดพิเศษ COB Media ซื้อไปแล้วรับรองอุ่นใจ เพราะว่ามีประกัน ดูแลคุณอยู่ ครับผม COB Media Nanlite Thailand เทพเก็ตเจ็ตขอบคุณครับ ไปทำงาน